สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีนั่นเองนะครับผมใครสนใจเดี๋ยวเรามาทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในคลิปนี้เลย ส่วนยอดเงินตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่เข้า Wallet มานะครับผมจำนวนนะครับ 57.50 นะครับเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงในวันที่ 10 กันยายนนะครับใครสนใจอยากมีรายได้แบบนี้เดี๋ยวเราดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมใครสนใจอยากมีรายได้เสริมฟรีเข้า Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store เท่านั้นนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีการเสียค่าสมัครแล้วก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าในแอปนะเล่นฟรีจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าแอปเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีด้านล่างตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้ฟังก่อนว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำยังไงนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นระดับเลเวลของเรือโจรสลัดของเราตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล70เราสามารถอัปเกรดเรือของเราได้โดยการใช้คะแนนเหรียญทองของเราที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้ผมอัปเกรดมาจนถึงเลเวล41แล้วนะอันนี้คือเมนูที่1เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนกดเพื่อเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะเขาก็จะมีการใส่รหัสโค้ดด้านล่างนะครับหรือว่ารหัสการเชิญ ID คำเชิญนะครับถ้ามีของเพื่อนเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นงานประจำในการทำภารกิจในการรับเงินตรงนี้ทำได้ทุกคนแล้วก็ทำได้ทุกวันวันละ1รอบนะครับก็จะมีการดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอนะครับเสร็จสิ้นงานโต้ตอบสำรวจเกาะนะครับสร้างแรงจูงใจนะครับแล้วก็มีการใช้งานแล้วก็งานที่สมบูรณ์นะครับวิธีการทำก็ง่ายๆเลยกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราทำภารกิจคืออะไรตรงนี้แบบเป็นเกาะเกาะจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับเมนูที่4นะครับก็จะเป็นงานที่มากขึ้นที่เราสามารถรับคะแนนเหรียญทองได้เพิ่มเติม 1,200 เหรียญทองในการเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับส่วนนะครับเมนูที่5นะจะเป็นเงินปันผลนะอันนี้เงินปันผลในส่วนของแต่ละทิศนะครับมีทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือเขาจะปันผลเงิน ภาษีเงินปันผลให้เรานะครับเราก็มาดูว่าเราอยู่ในทิศระดับไหนนะก็ตามนี้เลยนะต่อมานะครับก็มาดูที่ประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับด้านบนตรงเลข16นะที่เป็นตั๋วเงินเขียวเมื่อกี้การถอนเงินของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่การถอน 5% นะครับ 5% ในการถอนเงินตอนนี้ผมมีตั๋วเงินเขียว16 บาทผมได้รับอยู่ที่ 0.8 สตางค์ผมได้ทำการถอนไปแล้วนะในวันที่9เดือน9นะครับจำนวน 57.5 สตางค์นะครับก็ได้รับในวันที่10นะวันที่10กันยายนนะครับก็1วันเงินเข้า wallet เลยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมเราสามารถเพิ่มอัตราส่วนนะครับในการถอนเงินแต่ละระดับเลเวลได้อย่างเช่น 10% เนี่ยเราจะต้องเล่นให้ถึงทิศใต้ลบ20นะครับดูตรงไหนอย่างไรย้อนกลับมาที่หน้าหลักก่อนนะครับพอเราย้อนกลับมาหน้านี้แล้วให้เราดูตรงนี้ตรงภารกิจของเรานะผมอยู่ใต้ลบ11เห็นไหมถ้าเราทำถึงใต้ลบ20เนี่ยเปอร์เซ็นต์การถอนเงินเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ดูตรงเหรียญทองของเรากดเข้าไปกะลาสีเรืออับปางเราสามารถกดช่วยเขาได้แล้วเราก็จะได้ภารกิจเพิ่มนะในการสำรวจเกาะนะครับกดไปที่ตัวคนสีเขียวนะครับแล้วก็จัดส่งไปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับลงโฆษณานะครับรับตัวเงินถึง10 บาทแล้วก็กดรับได้ประมาณนี้การเล่นไม่ยากนะครับรอเวลานะครับ10 นาทีหรือว่าจะทำการกดสร้างแรงจูงใจตรงนี้ได้นะในการเล่นความเร็วถึง10 นาทีด้วยกันนะครับก็กดปุ๊บเนี่ยก็จะเสร็จภารกิจตรงนี้เลยนะครับเราเพียงแค่ทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้สำเร็จนะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะได้รับตั๋วเงินเป็นค่าตอบแทนถ้าหากว่าเราอยากได้ตั๋วเงินเขียวเร็วขึ้นเราก็ไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนแค่นั้นเลยนะครับวิธีการเล่นประมาณนี้แอปนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้นะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับมีการแจ้งเตือนนะเงินปันผล 7,000 บาทกระจายออกไปนะครับตามนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นไม่ได้ยากนะแต่การใช้งานเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงิน True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store เท่านั้นนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีการเสียค่าสมัครแล้วก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าในแอปนะเล่นฟรีจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า wallet แบบโดยตรงนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าแอปเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีด้านล่างตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้ฟังก่อนว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำยังไงนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นระดับเลเวลของเรือโจรสลัดของเรา ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล70เราสามารถอัปเกรดเรือของเราได้โดยการใช้คะแนนเหรียญทองของเราที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้ผมอัปเกรดมาจนถึงเลเวล41แล้วนะอันนี้คือเมนูที่1เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนกดเพื่อเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะเขาก็จะมีการใส่รหัสโค้ดด้านล่างนะครับหรือว่ารหัสการเชิญ ID คำเชิญนะครับถ้ามีของเพื่อนเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นงานประจำในการทำภารกิจในการรับเงินตรงนี้ทำได้ทุกคนแล้วก็ทำได้ทุกวันวันละ1รอบนะครับก็จะมีการดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอนะครับเสร็จสิ้นงานโต้ตอบสำรวจเกาะนะครับสร้างแรงจูงใจนะครับแล้วก็มีการใช้งานแล้วก็งานที่สมบูรณ์นะครับวิธีการทำก็ง่ายๆเลยกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราทำภารกิจคืออะไรตรงนี้แบบเป็นเกาะเกาะจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับเมนูที่4นะครับก็จะเป็นงานที่มากขึ้นที่เราสามารถรับคะแนนเหรียญทองได้เพิ่มเติม 1,200 เหรียญทองในการเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับส่วนนะครับเมนูที่5นะจะเป็นเงินปันผลนะอันนี้เงินปันผลในส่วนของแต่ละทิศนะครับมีทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือเขาจะปันผลเงิน ภาษีเงินปันผลให้เรานะครับเราก็มาดูว่าเราอยู่ในทิศระดับไหนนะก็ตามนี้เลยนะต่อมานะครับก็มาดูที่ประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับด้านบนตรงเลข16นะที่เป็นตั๋วเงินเขียวเมื่อกี้การถอนเงินของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่การถอน 5% นะครับ 5% ในการถอนเงินตอนนี้ผมมีตั๋วเงินเขียว16 บาทผมได้รับอยู่ที่ 0.8 สตางค์ผมได้ทำการถอนไปแล้วนะในวันที่9เดือน9นะครับจำนวน 57.5 สตางค์นะครับก็ได้รับในวันที่10นะวันที่10กันยายนนะครับก็1วันเงินเข้า wallet เลยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมเราสามารถเพิ่มอัตราส่วนนะครับในการถอนเงินแต่ละระดับเลเวลได้อย่างเช่น 10% เนี่ยเราจะต้องเล่นให้ถึงทิศใต้ลบ20นะครับดูตรงไหนอย่างไรย้อนกลับมาที่หน้าหลักก่อนนะครับพอเราย้อนกลับมาหน้านี้แล้วให้เราดูตรงนี้ตรงภารกิจของเรานะผมอยู่ใต้ลบ11เห็นไหมถ้าเราทำถึงใต้ลบ20เนี่ยเปอร์เซ็นต์การถอนเงินเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ดูตรงเหรียญทองของเรากดเข้าไปกะลาสีเรืออับปางเราสามารถกดช่วยเขาได้แล้วเราก็จะได้ภารกิจเพิ่มนะในการสำรวจเกาะนะครับกดไปที่ตัวคนสีเขียวนะครับแล้วก็จัดส่งไปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับลงคูณ ลงโฆษณานะครับรับตัวเงินถึง10 บาทเราก็กดรับได้ประมาณนี้การเล่นไม่ยากนะครับรอเวลานะครับ10 นาทีหรือว่าจะทำการกดสร้างแรงจูงใจตรงนี้ได้นะในการเล่นความเร็วถึง10 นาทีด้วยกันนะครับก็กดปุ๊บเนี่ยก็จะเสร็จภารกิจตรงนี้เลยนะครับเราเพียงแค่ทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้สำเร็จนะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะได้รับตั๋วเงินเป็นค่าตอบแทนถ้าหากว่าเราอยากได้ตั๋วเงินเขียวเร็วขึ้นเราก็ไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนแค่นั้นเลยนะครับวิธีการเล่นประมาณนี้แอปนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้นะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีการแจ้งเตือนนะเงินปันผล 7,000 บาทกระจายออกไปนะครับ ตามนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นไม่ได้ยากนะ แต่การใช้งานเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงิน True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ